สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บ watercress แต่ก่อนจะไปเก็บให้ดูต้นที่ว่า นึกว่าเป็นผักชีน้ำเวียดนาม มันไม่น่าจะใช่ค่ะ แต่ลักษณะใบเหมือนมาก เหมือนมากๆเลย เพียงแต่ว่าใบจะมีขนาดใหญ่กว่า ใบเหมือนมาก แต่พอออกดอกแล้วค่ะ สีของดอกไม่ใช่ผักชีน้ำซะละ เพราะผักชีน้ำเวียดนามสีดอกจะเป็นสีเหลือง ส่วนเมล็ดเหมือนกันมากเลยค่ะ เหมือนกันมาก ก็ไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่า เด็ดใบมาขยี้ขยี้ดมค่ะ กลิ่นจะคล้ายๆกับมะพร้าว เอ่อ คือกลิ่น มัน มัน มันบอกไม่ถูกว่ากลิ่นคล้ายอะไร จะว่าคล้ายกับมะพร้าวแก่ๆ ก็ไม่ใช่ค่ะ ส่วนลูกอันนี้จนป่านนี้ก็ยังไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ ไม่น่าจะกินได้ คราวนี้ก็จะพาไปดู แล้วดูนี่เป็นเขี้ยวสิงโตแดงนะคะ ขนาดนี้แหละที่เขาเก็บขายในตลาดฝรั่ง ขายแพงด้วยนะ เนี่ยมันจะเป็น เป็นหินแบบนี้ค่ะ เมื่อกี้ดูแล้วแหละ watercress แก่แล้ว ถึงได้บอก watercress เนี่ยต้องเก็บทุกอาทิตย์ จะพยายามไม่ให้รองเท้าเปียก จะพยายาม ดูค่ะ เสียดาย ต้อง ต้องเด็ดให้สั้น น้ำเย็นเย็น ตัวหอยนี่ก็ไม่ใช่ นั่นเป็นก้อนหิน นั่นนะตัวหอย น่ะ หอย ยังไม่ได้ไปเก็บในต่างเมืองที่เคยเล่าให้ฟังอะที่ว่ามีเยอะๆเต็มคลองเลยอะ Watercress ก็คล้ายผักบุ้งนั่นแหละค่ะ คำว่า cress นั่นน่ะก็คือผักบุ้งนั่นแหละ อันนี้ก็ผักบุ้งน้ำนะคะ ถ้าไม่เก็บมันจะแก่ ยิ่งเก็บยิ่งแตก เนี่ยถ้าหากมีคนมาเก็บ จะ จะแตกยอดอ่อนมาให้เก็บ ไป ไปจนกว่าหิมะจะลงนะคะ เผื่อ เผื่อมีตัวหอย เอาวางไว้ที่ก้อนหินเนี่ย ผักที่ลองเอาใส่ในบะหมี่ที่อร่อยที่สุด ที่เคยกินมา ชอบที่สุดคือ watercress ใส่ในบะหมี่อร่อยจริงๆนะคะ มาครั้งหน้าจะได้จะได้มีเก็บยอดอ่อน ไม่งั้นแล้วจะแก่ อยู่นอกเมืองเนี่ย มันดีอย่างหนึ่งคือ อากาศดีดีอากาศดีจริงๆนะคะ ค่ะ ดูความรก รกมากๆเลย ไม่ได้เอาหมาน้อยมาด้วยนะคะ ครั้งเนี้ย น้ำจะเยอะกว่าครั้งที่แล้ว เนี่ยต้องถอนต้นนี้ออก ชอบมาเกิดคู่กัน watercress กับต้นเนี้ย ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย อยากลอยไปละ เห็นไหมออกดอก มีฝักแล้วด้วยนั่นนะคะแต่ก็ยังกินได้ watercress เนี่ยถ้ากินดิบกินไม่ได้เลยนะคะมันเผ็ด บางคนอาจจะชอบกินสดๆแต่นี่กินไม่ได้เลยเผ็ดแล้วก็กลิ่นไม่ชอบกลิ่นของ watercress สด แต่พอทำให้สุกแล้วค่ะ กลิ่นนั้นหายไปเลยนะความเผ็ดก็หายนี่เด็ดอีกดีกว่าจะได้แตกๆเนี่ยเสียดาย โยนไปให้งอกในป่านะ นี่อีก ดึงลงมา เห็นไหมคะเลื้อยไปนู่น เด็ดครั้งนี้ไม่ดังไม่ดังป๊อป๊อแล้วเพราะว่า แก่ โอ้ เมื่อยเท้า เมื่อยเท้านะเนี่ยค่ะ โยนก้อนหินเนี่ยไปตรงนั้น จะได้ ยืนอยู่บนก้อนหิน เนี่ยยอดงาม งามงาม ไม่ใช่น้ำไหลมาจากท่อน้ำทิ้งนะคะไม่ใช่นะเป็นน้ำมาจากเขา เขานี่น่ะ นี่น่ะ โอ้ยออกดอก ดูสิอันเนี้ยออกฝักแล้ว เมื่อย เมื่อยจริงๆนี่เก็บยังเนี่ย เพราะเท้า เท้ามันต้องคอยคอยยืนให้ ไม่ให้หล่นจากก้อนหินค่ะมันเลย มันทำให้เกร็ง อันเนี้ยเอออันนี้เอามายืนนี่นี่ก้อนนี้ นี่เออ นี่ เดี๋ยวก่อนนะคะกลัวล้ม นี่นะหอย ตัวหอยเห็นไหมคะหอยกินใบนั้นน่ะใบ ใบที่เหมือนผักกาดนะ แต่หอยจะไม่กิน watercress คราวนี้ อุ้ย อุ้ยอุ๊บ <laughs> ดูนะเหยียบแบบนั้นน่ะ อุ้ยนี่งามนะเนี่ย นี่ เก็บไปล้างด้วย นี่ เสียดายเวลาไปเก็บแปะก๊วยน่ะ มันไม่มีน้ำให้ล้างแบบนี้ แปะก๊วยนั้นเหม็นมากนะคะ ผลแปะก๊วยสุกน่ะ นี่เหยียบได้ไหมเนี่ย น่าจะได้ อุ้ย อุ้ย เห็นไหมเล่า ว้าย พลาดจนได้ค่ะ โอ้ อุ้ย ถ้าไม่ใส่รองเท้ายัง ยังจะ ยังจะเดินง่ายกว่าอีกค่ะ เนี่ยตัวหอย ตัวหอย ไม่รู้ว่ามีหอยหรือเปล่า กลัวจะ กลัว กลัวจะลื่นอีกค่ะ ไม่ลื่นแล้ว นี่ นั่นดังเปาะละ เด็ดยอดเมื่อกี้ ดังเปาะ วางไว้ตรงนี้ก่อน แค่นี้นะ กินคนเดียว ถ้าหากอยู่ที่นี่นะคะ กินคนเดียว คืออาทิตย์ละครั้งเนี่ย ก็พอแล้ว แต่ถ้าทุกวันเนี่ยไม่พอค่ะ เพราะว่า มันโตไม่ทัน นี่ ตรงนี้อีกเนี่ย นี่อีก งามจังเลยเนี่ย งามมากเนี่ยค่ะ โอ้ เราจะเดินไปถึงไหมเนี่ย ตรงนั้นน่ะ <laughs> อุ้ยงามมากเลย ในเมืองเนี้ยยังไม่ยังไม่รู้ยังไม่เจอนะคะว่า ตรงไหนที่มี watercress อีก ยังไม่เจอเลย watercress ไม่ใช่ว่าจะเจออยู่ทุกที่นะคะ เหมือนกันกับ leek leek ก็ไม่ใช่ว่าไปไหนก็จะเจอ leek ป่าไม่ใช่ นี่เหยียบตรงนี้ได้ไหม ได้สิค่ะ นี่งามจังตรงเนี้ย อืมเริ่มได้กลิ่น watercress แล้ว กลิ่น watercress เนี่ยมันมันมันเป็นกลิ่นที่ไม่ชวนกิน มันเป็นกลิ่นออกเผ็ดเผ็ด ฉุนฉุน จำได้เลยเมื่อตอนที่อยู่เมืองที่มาอยู่ประเทศนี้เมืองแรกอะค่ะ Watercress สงสัยโยนโยน โยน คือล้างอยู่ตรงตรงข้างสวนค่ะ อาจจะโยน โยนก้าน watercress ไปตรงใต้ต้น ต้นนั้นนะคะ ต้นทานตะวัน watercress เกิดมาใหม่ งามงามถึงได้รู้ว่า watercress ไม่ใช่ว่าปลูกได้เฉพาะในน้ำหรือว่าริมน้ำค่ะ แต่ว่าจะงามที่สุดถ้าหากอยู่ในใกล้ๆกับธารน้ำไหลแบบนี้ คลิปนี้ยาวเกินไปแล้ว ขอขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ